หาตังค์มาได้ก็ไม่พอที่จะ
เงินที่จะจ่ายแล้ว
พอกับรายจ่าย
ใช่
ติดลบด้วย
ลบเลยพี่
ติดลบเลย
ตอนนี้ติด
ลบ
ค่ะ
เท่าไหร่ครับกี่แสน
หนักมาก ก็
ตกเป็นแสนไหม
เป็นแสนพี่คนตามตรงนี้เข้ามาตามก็เยอะเจ้าหนี้ที่อยู่กรุงเทพก็ต้องต
ช่วง ใช่ ตามเรา
อ่า
ามมา
ก็หนีหัวซุกหัวซุน
จนว่ามีเขาบอกว่าเขาไม่เห็นสภาพเขาบอกว่ายกหนี้ให้ไปเลยเขาไม่เห็นสภาพเขาบอกว่ายกหนี้ให้ไปเลย
สวัสดีครับผมบอยสติ๊กเกอร์ปากน้ำนะครับผมวันนี้ใครครับ
ค่ะ พี่โบเองค่ะ
ผมพี่โบช่องอะไรครับ
ช่องพี่บีพี่โบค่ะ
TikTok ด้วยนะฮะ
TikTok ด้วยค่ะชื่อนี้เลยค่ะ
เพจด้วยครับกดพิมพ์มาเลยเจอเลยครับวันนี้นะฮะเราก็มาอยู่ที่สระบุรีนะฮะเรามาทำคลิป
เพจด้วยชื่อนี้เลยค่ะ
เรียกว่าอยากจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับ FC ของเรานะฮะคือ
ค่ะ
เป็นคนคนหนึ่งที่ตอนนี้มาแรงมากนะฮะต้องบอกว่าคือเป็นการแสดงหรือเป็นโหแบบเป็นคนที่แบบ acting ดีมากหรือว่าเป็นคนที่ทำคลิปแล้วคนติดตามเยอะมากคือผมอยากรู้ประวัติน้องบีนะน้องบีน้องโบเอาน้องโบดีกว่าพี่บีแกไม่ค่อยอยากเข้ากล้องฮะเขาเป็นทำไมเขาไม่ชอบเข้ากล้องเหรอผมถามก่อนตรงนี้
ค่ะ พูดได้เลยไหม
พูดเลยพูดเลยเพราะอะไร
<laughs> พี่บีเขาไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองค่ะเขาเป็นโรคกลัวกล้อง
อ๋อ กลัวกล้อง
ใช่พอเห็นกล้องก็จะแบบมือไม้สั่นแต่ที่จริงไม่ใช่นะหิวเหล้า
มือไม้สั่น โอเคนะฮะก็แค่เริ่มต้นก็สนุกแล้วฮะผมอยากจะมาถามน้องโบดีกว่า
ค่ะ
กว่าจะมาทำตรงเนี้ยทำให้คนรู้จักเราเนี่ยผ่านอะไรมาเยอะไหมหรือว่าแบบเริ่มต้นชีวิตยังไง
เยอะค่ะ
เยอะมาก
กว่าจะมาถึงจุดนี้
เริ่มต้นชีวิตก็ได้เป็น
เยอะ
แฟนกับพี่บีเลยคือเริ่มต้นสู้ชีวิตก็คือเป็นแฟนกับพี่บีเลย
อ๋อ อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
ประมาณ10กว่าๆพี่
โอ้ย
มัธยม
14
14ก็คือมต้นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่
ช่วงมต้นโอเคแล้วก็พอเราจบเรื่องเรียนมาแล้วเรามาทำงานเลยป่ะครับหรือยังไง
ใช่ ทำเลยค่ะ
ทำอะไรอาชีพแรก
ทำกับพี่บีเลยอาชีพแรกก็คือทำโรงฝ้าย
ลงฝ้ายนะครับ
ใช่
ทำโรงฝ้ายเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าฝ้ายดิบอะพี่ฝ้ายดิบที่ยังเอาที่ยังไม่แปรรูปอ่ะ
ฝ้ายดิบนะ
ใช่
เดี๋ยวช่วยนั่งเล่า
เออพี่ก็ต้องช่วยทางเราด้วยสิ
อ่ะอันนี้คือพี่บีนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับโอเค
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่บีก็เดี๋ยวเล่าชีวิตพี่ตั้งแต่อายุ14ตอนมาคบกับน้องโบต่อเลยครับพี่
ครับก็เขาเป็นนักเรียนมัธยมฮะ
ครับ
นี่ผมก็เก๊ๆหน่อย
อ่ะ
ดื้อๆหน่อยก็เป็นเด็กแว้น
ครับ ครับ
แว้น
โอ้ยทุกคนพี่
ครับไปเฝ้า
ผมก็เป็น
เขาหน้าโรงเรียน
ไปเฝ้าหน้าเรียน
ใช่ก็เขาผมเขาชอบอ่ะ
เออ
เด็กคนนี้ชอบจังเลยนะ
ชอบนักเลงพี่ชอบแบบ
อ๋อชอบ
เด็ก
แนวแบบ
แนว
ขาสั้นอะไรเงี้ยชอบ
นี้
สู้ชีวิต
เนี่ย <laughs> สู้ชีวิตมาก
สู้ชีวิตเป็นคนกล้าคิดกล้าทำ
ครับ ใช่ นี่ผมก็เลยรู้สึกก็เลยแบบว่าแต่ตอนนั้นคือไม่ได้แบบว่าอยากจะจริงจังกับเขาอะไรเงี้ยฮะ
ครับครับ
ก็คือในช่ว
ขับฟันแล้วทิ้งอะไรเงี้ยฟันแล้วทิ้ง
ง ประมาณนั้นเลยพี่
โอ้โห
ช่วงนั้นเขาสาวเยอะ
ใช่
ฮอตฮอตฮอต
ใช่เขาฮอต
ครับเพราะว่าเหมือนว่าเด็กแว้นอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ใช่
สาวๆก็จะอันนี้หน่อยครับพี่เพราะมันเป็นยุคช่วงยุคสมัยอะไรเงี้ยที่ตอนนั้นเขาฮิตมากเลยอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า ทุกยุคเขายุคเขา
อืม
กับเด็กที่แบบเก๋ๆดื้อๆอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
ครับมันอยู่ไปอยู่มามันรู้สึกมันผูกพันไวมากเลยครับพี่
ครับผม อ่า ครับ
ใช่ก็คือเพราะว่าอะไรไหมเพราะว่าเขาอายุน้อยแต่ว่าผมไปทำงานอะไรเนี่ย
เหมือนถูกชะตามันเป็นคู่กันนะ
อืมอืม
เขาก็จะทำได้หมดทุกอย่างแม้แต่หามฝ้าย
อ๋อ
หนูเป็นคนสู้ชีวิตพี่
คือใช้แรงงานครับพี่
เป็นคนสู้ชีวิตเลย
ครับ
คือรักแล้วแบบว่าอดทนเลย
ครับ
อืมอืม
หนูก็มีคำเดียวในหัวตอนนั้นนะพี่ทำได้หมดทุกอย่างเพื่อเขาก็คือรักเขา
อ่าอ่า
ใช่หนูทำได้
รัก
รักเขา
หมด
รักเขา
หลงเขาหลงเขา
ใช่หลงด้วยรักด้วยตอนนั้นน่ะใช่
หลงเลยหลงเลย
รักเขา
อ่ะเดี๋ยวเข้านี่เลยดีกว่าเดี๋ยวจะมันจะเลยเมมจะหมดก่อนโอเคก็อย่างความรักของวัยรุ่น
ครับ ครับ
ค่ะ
เราก็สู่กับธุรกิจ
ครับ
เข้ามาจากที่เราเป็นพนักงานเป็นลูกจ้างเป็นอะไรเงี้ยใช้เวลากี่ปีครับ
โอ้
รู้ไหมจำได้ไหมพอจำได้ไหม
อ่า คือจำได้พี่คือตั้งแต่เราเนี่ยสู้ชีวิตถึงขนาดว่าอยู่ที่บ้านเนี่ย
อืมอืม อืม อืมอืม
รู้ทรงแล้วมันคงจะไปไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลยไปกรุงเทพครับพี่เพราะว่าทิ้ง
อ๋อ ไปกรุงเทพเลย
ไปกรุงเทพเลย
ทิ้งสระบุรีอ่ะตอนแรกเราอยู่ที่ไหนอ่ะ
เขาอายุ15ออกม.3นะครับ
อ่าอ่าออกมสามเลย
ออกม.3 เลยผมก็ประมาณ 10 10 20ประมาณนี้
เออแล้วเราจบม เราจบมสามไหม
ไม่จบผมดื้อ
ไม่จบด้วยโอเค
สองม.2ครึ่ง
ครับครับอ่าต่อเลยครับ
ครับพอเราไปทำงานกรุงเทพเสร็จปั๊บมันรู้สึกว่า มันมีช่วงมันก็มีบางช่วงที่ว่าเราทะเลาะกันอะไรกัน
อ่าอ่าเป็นเรื่อง
ใช
อะไรเงี้ย
ปกติ
่
แต่มันก็เรื่องปกติแต่เราก็ฟันฝ่าจนมาตั้งแต่ไปทำแต่เป็นอู่สีอะพี่ใช้แรงงานเลยอู่สีรถยนต์พ่นสี
ครับ อ่าอู่สีรถยนต์อ๋อ อ่าแล้วตัวเขาอ่ะ
ขัดสีเขาเป็นแม่บ้าน
หนูก็เป็นแม่บ้านมั่งขัดสีโป๊ช่วยผัวมั่งอะไร
โอ้
ครับ
อย่างงี้
โห
หนูทำเป็นทุกอย่างอะพี่
นี่นะบางทีก็ต้อง เจ้านายใช้ขึ้นไปกวาดบนหลังคาห้องพ่นสีเขา
ก็ทำหมด
ทำหมด
ก็ต้องขึ้น
โอ
หนูทำหมด
ไปทำ
้
เป็นทุกอย่าง
อ่ะแล้วเออ
จนกระทั่งเราก็เติบโตไปเรื่อยจนได้เป็น
เป็นเซลล์
พนักเป็นเซลล์ขายรถยนต์
เซลล์ขายรถยนต์มือสอง
โอ้
ครับ
รถอะไรครับพี่
อันนี้ก็เป็นผู้จัดการเป็น
เอาเสสารรถมือสองทั่วไป
ใช่ทั่วไปค่ะ
ครับจนผมก็เติบโตจนเป็น
ครับครับครับ
ผู้จัดการอู่สีเขาก็เป็นเซลล์ขายรถ
อ่า
ค่ะ
อ่า
พอทีนี้มันมีช่วงหนึ่งที่ว่ามันก็แย่มากมันแล้วเศรษฐกิจด้วยเราก็ใช้เงินเก่งรู้สึกว่าเราหลงแสงสีเสียง
ครับ ครับ อ่าหลงแสงสีเสียง
ก็เหมือนว่าเราหลง
อยากทำอะไร
เขาเรียกว่าหลงอะไรพี่หลงไฟใช่ไหมหลงแสง
หลงหลงแสง
เออเออ
อืม
ครับแล้วก็เห็นเพื่อนไปเที่ยวผับนะ
ครับ
เราก็ต้องตามเพื่อนไปก็กลัวว่าเอ้ยเดี๋ยว
ใช่
อ่า
เขาบอกเอ้ย
เดี๋ยวเช้ามาเขามาคุยกันเราไม่รู้เรื่องเงี้ยพี่
อ๋อ
เราก็ต้องไป
feel นั้น
ติดอ่าติดเพื่อน
กินข้าวเนี่ยก็กินร้านข้างทางไม่ได้
อ่า
ใช่
ขึ้นบนห้างก็ต้องฮอตพอตเซนเตอร์เฟ่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยฮะ
โอ้โห
ต้องกินหรูอยู่แพง
มันเป็นอย่าง
ประมาณ
ตามเขา
นี้มา
กี่ปีแล้วช่วงนั้นอะผ่านมากี่ปีถึงจุดนี้
ก็ 6ปีที่แล้วครับพี่
6 ปีที่แล้วเอง
ใช่ค่ะ
อ่าต่อเลยครับ
เช่าห้องจะอยู่จะเช่าอพาร์ตเมนต์หรือว่าห้องเช่าไม่ได้พี่ต้องเช่าคอนโด
คอนโด
โอ้โห
ครับเดือนละ4,000 4-5,000 ก็
เจ็ด เป็นเสร็จ
ต้องทำตามเขาอะไรเงี้ย
มาคิดได้ตอน
แต่พอคิดได้ตอนที่ว่าเราใช้เงินเก่งมาก
อ่า
หาตังค์มาได้ก็ไม่พอที่จะพอที่จะพอกับรายจ่าย
ที่จะจ่ายแล้วติดลบไหม
ใช่
ลบเลยพี่
ติดลบเลยค่ะ
ตอนนี้ติดเท่าไหร่ครับกี่แสน
ลบหนักมาก ก็
ตกเป็นแสนไหม
เป็นแสนพี่
เป็นแสนครับ
ช่วงนั้นเป็นแสนก็เยอะมาก
ติดทั้งหนี้ที่บ้านติดทั้งที่หลายๆที่อะไรเงี้ย
ทะเลาะกันทุกวันไหม
โอ้โหมี
โทษใครโทษกันเองเลยใช่ไหม
แต่ไม่มันมีช่วงนั้นไม่ทะเลาะพี่ช่วง
ไม่ ไม่ทะเลาะค่ะ
อ่าอ่า
บั้นปลายไอ้ตรงที่ออกจากกรุงเทพแล้วจะไม่ทะเลาะกันเลยเราจะรู้สึกว่า
อ่าอ่า แล้วทำไมเรามาอยู่ๆเรากลับอ่ะ
มันไม่ไหวแล้วพี่
ไม่ไหวแล้ว
ทั้งเรื่องเงินทองทั้งเรื่องเขาเรียกว่าเรื่องชีวิตที่ว่า
อ่าอ่า
ยิ่งอยู่ไปมันก็ยิ่งแย่ยิ่งอยู่ไปมันก็ยิ่งมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเราฝันไว้อะไรพี่
อ่าอ่า ทั้งที่ว่าเป็นเซลล์ คุณก็ดีนะเราทำอู่นี่ก็เป็นหัวหน้าแล้วด้วย
ครับ
ก็เพราะว่าเงินมันเข้าเรื่อยๆ
ครับ
ก็คิดว่าเงินมันเยอะก็เลยอยากจะใช้ชีวิตให้เต็มที่
ครับ เราก็ใช้ ครับ
ใช่
ก็เลยอยากจะคือเรียกว่าเราอยากใช้ชีวิตเต็มที่ดีกว่าช่วงวัยรุ่น
ครับ
ใช่ค่ะ
มันเป็นช่วงที่เราจะได้เรียนรู้
ครับ
จริงๆแล้วการเรียนรู้เร็วมากขึ้นอ่ะมันยิ่งทำให้เราโตขึ้นนะ
ครับ
ค่ะ
อะไรที่มันประสบการณ์ที่เราดูโดโหดร้ายอ่ะมันจะทำให้เราโตขึ้น
จริงครับพี่
แล้วยังไงแล้วตอนนี้เรากลับมาที่จากกรุงเทพเพราะเราไม่ไหว
ไม่ไหวครับพี่
ไม่ไหว
ครับ
แล้วใครเป็นคนชวนกลับน้องบีน้องโบ น้องโบ
โบครับพี่
หนูยังไงหนูก็จะกลับ
ชวนกลับ อ่า
ครับโบก็กลับมาเหอะ
มาเริ่มต้นอยู่บ้านดีกว่าใครจะมองยังไงก็ช่างเดี๋ยวเราเริ่มต้นกันใหม่
กลับมาอยู่บ้าน เงินสักบาทก็ไม่มีนะครับพี่
อ่า
คนตามตรงนี้เข้ามาตามก็เยอะ
ใช่
อ่า
ตามทวงหนี้ถึงบ้านอะไรเงี้ย
ถึงขนาดเจ้าหนี้ที่อยู่กรุงเทพก็ต้องตาม
ตามเราก็
อ่า
มา
หนีหัวซุกหัวซุน
จนว่ามีเขาบอกว่าเขาไม่เห็นสภาพเขาบอกว่ายกหนี้ให้ไปเลยเขาไม่เห็นสภาพเขาบอกว่ายกหนี้ให้ไปเลย จริงครับพี่
จริงพี่แต่ก่อนอะ
เออน่ารักที่สุดเลย
เขายกหนี้ให้เลย
ตรงนี้เพราะแบบเออ
เฮียไปเฮีย พูดถึงนะไปเฮียปล่อยเงินกู้อะไรเงี้ยฮะ
อืม
อ่าอ่า
แต่เราไม่เอ่ยถึง
อ่าโอเคเขาให้เขาด้วยเหรออ่า
ครับ เขา
ขอบคุณเขาเนี่ยขอบคุณนะอ่ะ
อ่ะ ครับ
<laughs> เดี๋ยวเขามา
<laughs> ก็เลยขอบคุณเฮีย
<laughs> เดี๋ยวเข้ามา
เขามา
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
เออเออเออ
ครับ เราติดหนี้เขาเป็นหมื่น
ครับ
เราบอกว่าเรามีแค่2,000
ครับ
ให้เขาไปนะ2,000เขาบอกว่าให้แค่นี้เอาแค่นี้แหละที่เหลือยกให้เขา
อ่ะ
อืม
เห็นสภาพ
โ
กู
แล้วเขาบอก
ถ
เห็นสภาพพวกมึงแล้วกูไม่เอาละ
ไปไม่รอดแล้ว
ให้แค่นี้เอาแค่นี้แหละที่เหลือยกให้เขาเห็นสภาพแล้วเขา
กูเห็นสภาพพวกมึงแล้วกูไม่เอาละ
ไปไม่รอดแล้ว เออ
ใช่ไปไม่รอดแล้วอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ
แล้วจับพับจับผูเนี่ยจากเข้ามาจากกรุงเทพแล้วเราเข้ามาบ้านเรามาทำอะไรต่อครับธุรกิจ
มาขายของครับพี่
มาขายไก่
จริงๆยังไม่ได้เป็นขายไก่ย่างนะคะ
ตอนแรกเรายังไม่ได้ขายไก่ย่างนะพี่ขายหลาย
อย่างเนี่ย
เราขายมาทุกอย่างเสื้อผ้ามือสองผลไม้ปลาเผาหมูย่างหมูทอดขายมาหมด
อย่างเลย ปลาเผา
โอ้โหโคตรสู้
จนว่า
ใช
ชีวิตเลย
เรา
่
ขายผักขายนู่นกันนี่จนว่าเรามาจับไก่ย่างซึ่งมันเป็นไก่ย่างที่สูตรที่เรามีอยู่แล้วทั้งบ้านเรามีบ้านพ่อแม่โบเขามีสูตรนี้อยู่แล้วเราก็ลองเอาไก่ย่างเนี่ยมาขายดู
อ่าอ่าอ่า อืมอืม
เริ่มต้นจากขายวันละ จากเงิน100ครับพี่ขายวันละ600 700นี่ก็อยู่ได้แล้ว
อืมอืมอืม
เหลือกำไรวันละ200
ครับ
ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆวันหนึ่งพันกว่าบาทก็เหลือกำไรวันละ400
อ่า อ่า
เราก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
เพิ่มค่ะเพิ่ม
เพิ่มขึ้นมูลค่า
จนใช้ระยะเวลาใน4 ปีครับพี่ผมปลดหนี้ได้ทั้งหมดแล้วก็มี
ครับ
นั่นมีนี่เพราะไก่ย่างนะครับพี่ทำให้
ใช่ค่ะ
อ๋อไก่ย่าง
ผมตั้งตัวติดแล้วก็ใช้หนี้เขาหมดจนหมดครับพี่
ตั้งชีวิตอืมอืม ครับ มันหมด
ไก่ย่างก็พอขายไก่ย่างไปเรื่อยจน ผ่านมา5 ปีขายไก่ย่างอยู่5 ปี
ครับ
แล้วก็มาทำ TikTok
TikTok
แต่ว่าไม่ได้ตั้งใจทำเลยพี่อันนี้ไม่ตั้งใจทำ
TikTok TikTok นี่ใครเป็นคนทำใครเริ่มน้องบี
หนู
น้องบีน้องโบ
ว่าเป็นคนเล่นก่อนเขายังไม่รู้จักแอปนี้
ยังไม่รู้จักเลย
หนูว่าเล่นนานแล้วแต่หนูไม่ได้ลงคลิปแล้วก็บอกสอนให้เขาเล่นสอนให้เขาดู
อ่า อ่าอ่า
ครับสอนให้ดู
แล้วเขาก็ถ่ายหนูนี่แหละลงถ่ายแบบลงไปเล่นๆแล้วทีนี้อ้าวมันมีคนดูนี่
แล้วถ่ายลง
ดูโซโล่ดู
หว่าอะไรอย่างเงี้
ชอบ
เยอะ
ยใช่คน
เพราะว่า
อ๋อ
เม้นคนอะไรอย่างงี้
แต่ช่วงแรกๆ TikTok เห็นคนเห็นง่ายเนาะ
ครับ
ใช่ค่ะใช่
ช่วงแรกๆถ้าตอนเนี้ยยากมาก
ใช่
ใช
ยากครับ
อืม่อืม
ตอนนี้เกิดยาก
เกิดยากมากถ้าคือติดแล้วก็ติดเลยอ่ะ
ครับ ครับ
ถ้าไม่ติดก็คือแย่อ่ะเหนื่อย
ใช่ ใช่
ครับครับ
แล้วเราทำคลิปแรกก็คือปังเลยเหรอ
ยังครับพี่
ยังอีก
ผมทำ TikTok มาตั้ง6 เดือนนะพี่
เออเออ
ก็คือผมถ่ายไปนี่ถ่ายตรงนั้นถ่ายตรงนี้ถ่ายอะไรเงี้ย
ถ่ายไปเรื่อยๆถ่ายไปเรื่อยเออ เออแล้วเพื่อนหนูเนี่ยเขาเล่น TikTok ด้วยไหม คนที่เป็นกระเทยเออกระคอมกระเทยหน่อยอะ
น้องบอลเหรอ อันนั้นเขาก็คนเขาก็ดังพอสมควรเขาคนติดตาม
ผมเห็นเขามา TikTok
ใช่
ตามคู่กับเรา6 ล้านเท่ากันเลยนะใครใครมาเยอะกว่า
ใช่ เขา
ก็
ผมมาเยอะกว่า
มาเยอะ6 ล้านเท่าไหร่
ผม6.3 ล้านก็6.1 ล้าน
โอ้ยเฉียดกันนิดเดียว
ครับเฉียดกัน200,000 200,000
โอเคของแต่ก็เยอะอยู่
ตอนแรกก็ไม่ได้เล่นด้วยกันหรอกค่ะพี่
เออเออ
ขนาดบ้านใกล้กันนะแต่ว่าไม่เคยเล่นด้วยกัน
เราไม่เคยเล่นด้วยกัน
แต่ว่าน้องบอลกับผมเนี่ยรู้จักกัน
ใช่
เออ
ก็คือใช้ชีวิตด้วยกันตอนเด็ก
แล้วบ้านเออแล้วบ้านหลังเนี้ยตอนนั้นที่เราขายไก่เนี่ยเราซื้อยังเรามาทำยัง
มันเป็นบ้านหลังเล็กๆเองพี่มันแค่เป็นบ้านอ่ะมันไม่ได้ต่อเติมแบบนี้
ๆมีครับ มันเป็นบ้านอะไรเล็ก มันไม่ได้พี่มันไม่ได้เห็นสภาพนี้หรอฮะ
เออว่าอย่างเงี้ยเออเอออันนี้ดูกว้างดู
สังกะที่พี่นั่งตรงนี้คือสังกะสีนะพี่พี่นั่งตรงนี้นี่
เอาจริงเหรอ
เอาไว้เล้าไก่
ฝนตก ครับเอาไว้เป็นตรงนี้ลงไก่ทำไก่
เล้าไก่เลยเหรอ เออเออ
ใช่
พี่นั่งอยู่นี่ฝนตกใส่หัวพี่แน่นอน
เข้าใจ
ใช่
เออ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 เข้าใจเข้าใจ
ตรงนี้เลย
สังกะสีก็รั่วนะฮะ
แล้วก็คือบ้านเขาก็คือเขาก็บ้านเขาก็พอมีอยู่แล้วบ้านน้องบอล
เขา
เขาก็ต่อเติมเหมือนกัน
เหมือนกันไหม
ก็ต่อเติมเหมือนกัน
ก็คืออ๋อเขาเริ่ม
ใช่ค่ะ
เป็นเหมือนกัน
โตจาก TikTok
พร้อมๆกันต่อเติมพร้อมๆกันเลยค่ะ
อ๋อ
ครับไม่มีอะไรเหมือนกันไม่มีเลยพี่คิดว่าไม่มีดีกว่าครับเขาก็คนติดตามก็ตอนนั้นเขาประมาณ800,000มั้งผม1.1
เออเออเออ เออเออเออ โอ้โหเออเออ
ล้าน
แล้วคลิปแรกเราจำได้ไหมว่าคลิปดังสุดคลิปไหน
ดังถ้าดังสุดก็ตั้งแต่
คลิปอะไร
แม่ค้าเอาที่พีคเลยก็แม่ค้าขายข้าวเหนียวมะม่วงผมเดินไปแซวแม่ค้าว่า
อ่ะ ผมจะพี่คลิปแล้ว
ข้าวเหนียวมะม่วงอร่อยไหมเขาก็ไปเดินไปอยู่ข้างหลังร้านแม่ค้าข้าวเหนียวมะม่วงอร่อยไหมมึงกลับบ้านเดี๋ยวนี้เลย
ไปตามผัว
เออ
มึงกลับร้านมึงเดี๋ยวนี้เลย
เออ
อะไรประมาณเนี้ย
เออ
เอาพี่นะ
ค่ะเอาพี่
ขอบคุณครับ
กินดีๆนะพี่ กินอย่างอร่อย
ปีน
ค่ะพี่
ข้าวเหนียวมะม่วงที่พี่สั่งไว้อ่ะ อร่อยไหม
อร่อยค่ะพี่
จริงอ่ะ
จริงพี่ไปลองกินดูก่อน
หวานมัน
หวานมันอร่อย
ข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วงก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
กินไปให้อิ่มข้าวเหนียวมะม่วงอาจจะเป็นมื้อสุดท้ายของมูก็ได้
เหรอ
กลับแล้วค่ะพี่
ข้าวเหนียวมะม่วงขายหมดไหม
หมดค่ะ
โอ้ขายเก่ง
ขายดีมากเลย
ขายเก่งนี่หว่า
พี่โบไม่มีอะไรแล้วนะพี่ กลับแล้วนะคะ ไม่มี
ไม่ <laughs> ไม่มี มีอะไรปะวะ
ไม่มี ไม่มี
ก็เลยเป็นกระแสอยู่พักหนึ่งครับ
อืมกว่าจะทำ TikTok แบบกว่าเป็นกระแสทำให้คนจดจำได้นานกันนะ
นานครับ
คือจริงๆคนอ่ะจะรู้จักเราไม่รู้จักมันต้องใช้เวลาเนาะกว่าจะเป็นที่
ใช้เวลาครับ
มันแลกมาหลายอย่างนะพี่แลกกับการโดนด่ามั่งคนชอบก็มีคนเกลียดก็มี
จดจำอ่ะมันเยอะมาก เนาะ เออเออ ถ้าไม่ด่าก็ไม่ดังต่อน
ใช
ใช่
นี้ถ้าพูดตรงๆแล้วคุณก็ดังคือผมยังเห็นบอกโหวันนั้นตรงๆนะแบบเขาน้องเขานั่งระโบเราคนไลค์แล้วก็หน้านี้คนไลค์ที่ไปเที่ยว บอกเกือบแสนเนาะ
ครับ
แล้วก็รูปเขาผมก็ไปดูเพจตอนแรกไม่รู้หรอกมันเด้งมาหาเรา
ครับ
ค่ะ
ใครวะเอ้าน้องคนนี้เหรอเออดูแบบหน้าเขา ติดดินมากทำไมคนติดตามเขาเยอะจังนะผมนึกว่าแจ็คแปปโฮสอง
ครับ <laughs>
เออต้องแบบว่าคู่กันมาแบบสไตล์แล้วดูพอเราไปดู
ครับ
TikTok เออเรารู้แล้วเออเขาเป็นคนสายทำธุรกิจแบบ
ครับ
คือคนจดจำง่าย
ครับ
ผมว่าทุกวันนี้ถือว่าคนติดตามหนูเยอะละแล้วก็คนออกไปก็เจอคนมากละ
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็คือเราทำคอนเทนต์ตลอดเลยใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
คือตอนนี้เราเลิกธุรกิจอะไรหมดเลยใช่ไหม
ครับ
ไก่ย่างก็ยังขายอยู่ค่ะพี่
แล้วใครขาย
ก็ยังเป็นยกมรดกให้พ่อกับแม่ขาย
ใช่ ขายอยู่บางวันหนูก็ไปขายช่วยแกอะไรอย่างงี้
อ๋อ มาช่วยแก
อะไรเงี้ยก็ช่วย
ใช่ถ้าไม่ค่อยได้ทำคลิปก็จะไปช่วยแก
อืมแล้วตอนนี้เราจะบอกมีผลิตภัณฑ์อะไรเงี้ย
ครับ
ขอเก็บไว้ก่อน
ก็ยังมีฮะเก็บไว้
เก็บไว้ก่อนค่ะ
ขอเก็บไว้ก่อน
ก่อนฮะ
เก็บไว้ก่อน
<laughs> ตอนนี้กำลัง test ของ
ขอ test ก่อน
กำลัง test ของ
อยู่
ก่อน
อยู่ฮะ
จะเอาแบบว่าให้ดีที่สุดแต่มีแน่นอนใช่ค่ะ
มีแน่นอน แต่มีแน่นอนฮะตอนนี้ก็ใช้กับตัวเองนะฮะ
ใช่
มันมีเหตุการณ์หนึ่งครับพี่บอย
เออ อ่ะอ่ะพูดก่อน
มันมีเหตุการณ์หนึ่ง
มีอะไรที่แบบตื่นเต้น
ตาที่แบบตึงๆเลยอะที่ตอนอยู่กรุงเทพ
อ่าอ่า ครับ
ก็มีช่วงที่ทะเลาะกันหนักมากแรงมาก
อ่าแยกย้ายหรือเปล่าแยกไหม
ยังไม่แยกฮะ
ไม่แยกไม่แยกนะอ่า
แต่ว่าเกือบแยกแล้วอะไรเงี้ยผมก็กลับมารับเขาที่สระบุรีขี่มอไซค์นะครับ
ครับครับ
หนูหนีกลับมาสระบุรีแล้วนี่ก็ขี่มอไซค์ตามกลับมารับ
ใช่ ไปรับกับสระบุรี
อืม
แล้วเส้นทางจากสระบุรีไปกรุงเทพฝนตกตลอดทางเลยนะครับพี่
ใช่ค่ะ
เออเออ
ผมขี่มอไซค์เนี่ยจากวิหารแดงเนี่ยจากสระบุรีเนี่ย
เออเออ
ไปกรุงเทพ
เออ
ฝนตกตั้งแต่นี่เลยจนผมขับไปถึง
แล้วเขาอ่ะ
กลับมารับหนูหนูก็ซ้อนท้ายไปแล้วคือดีกันแล้วก็จะกลับไปอยู่กรุงเทพด้วยกัน
ครับซ้อนท้ายไปแล้ว ครับ
อ่าแล้วตอนที่กลับตอนที่พี่ตอนมารับน้องคือฝนตกหนัก
ตกหนักเลยครับตอนที่จะไปกรุงเทพแล้วฮะ
ตกตลอดทาง นี่แหละเขาให้เรารู้คุณค่าของการที่แบบมีเขาไง
ครับ ครับ
มันทำให้เรารู้มากขึ้นไงจริงๆนะประสบการณ์เออเออต่อ
อ่าใช่ครับ แล้วผมก็ จะคุยกับโบว่า
อืมอืม
พี่จะไม่ให้โบ
อืมอืม
นั่งมอไซค์ตากฝน
นั่งรถนั่งมอไซค์ตากฝนอีกแล้ว
อีกแล้ว
โอ้โหน้ำตา
พี่จะไม่ให้โบนั่งรถนั่งมอไซค์ตากฝนอีกแล้ว
นั่งมอไซค์ตากฝน อีกแล้ว
น้ำตาเลยไหล
แล้วพี่คิดดูขี่รถมา
จริงๆพี่
เออ
กระสอบใส่เสื้อผ้ามันเป็นกระสอบนะพี่ตั้งข้างหน้าแล้วพี่บีขี่หนูก็นั่งหลังใช่ไหม
ครับครับเออเออ เออ เออเออ
ขี่มากระสอบก็กิ้งกิ้งตกตลอดทางอ่ะพี่แล้วฝนก็ตกอ่ะ
ใช่ ใช่ครับ
ไม่ใช่เพราะว่ามันลื่น
แบบน้ำตา
ครับ
เออเออ
แบบซึมนั่งรถมาก็ฝนก็ตก
แล้วก็ขี่ตามหลังรถสิบล้อแล้วรถสิบล้อก็
โอ้โห
เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ
ขี้โคลนกระเด็น
ขี้โคลนจากหลังสิบล้อกระเด็นใส่หน้าใส่ตัวแบบว่า
อืมอืม
เลอะไปหมด
โอ้โห ผมมาน้ำตาไหลตอนนั้นผมคิดว่าทำไมเราถึงให้เมียเราลำบากขนาดนี้ตัวผมลำบากได้แต่เมียผมเนี่ยคือผมคิดในใจเลยตัวเราลำบากได้นะแต่เราก็ไม่อยากให้เมียมาลำบากกับเราแบบนี้
เออ อืม อืมอืม จริงๆคู่ชีวิตเนาะอืมอืม
ครับ ผมก็เลยบอกว่าขออีก5 ปีพี่ขออีก5ปี
เราอืม อ่ะ 5 ปีใช่ไหมเอาลำโบไปก่อน
พี่จะมี พี่จะไม่
พี่
พี่จะไม่ให้โบลำบาก
เออเออจ้ะ
แล้วเหมือนปาฏิหาริย์ครับพี่จากนั้นมาแล้วจากนี่มาเป็นเวลา5
เออ
ปี
อืม
ครับ
คุณเชื่อไหมคำพูดคุณอะบางครั้งอะ เราส่งให้ฟ้าเขาเห็นเว้ยแล้วเขาเห็นในสิ่งที่เรา
คำ
ค่ะ
แล้วทุกอย่างมันจะเหมือนกรอบอะเหมือนผมอะ
คำ
ผมอยากมีรถแพงๆ
คำ
ผมบอกแฟนแฟนบอกขี้โม้
คำ
เหมือนคุณเลย
เหมือนกันเลยเนี่ย
เหมือนกันเลย
คำ
จำไว้นะคนเราพูดอะไรอะ
ไม่ต้องพูด
สิ่งนั้นมันจะกลับมา
ครับถ้าเราตั้งใจใช่ไหมครับพี่
เราคำ ถูกมันไม่ใช่อาจจะไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่คำพูดอันนั้นอะวันที่เรา
ค่ะ
เขาเรียกว่าอยู่ในสมองอะ
ครับ
มันส่งตรงไปทาง สิ่งที่เราจะทำ
ค่ะ
ครับ
แล้วแว็บนั้นอ่ะมันจะกลับมาเลยแล้วเดี๋ยวมันจะเหมือนอะไรไม่รู้จะเข้ามาช่วยเหลือเรา
ครับ ครับ
มันเป็นเรื่องที่แบบครูพูดอย่างนี้แบบโหขนลุกนะ ไอ้เหี้ยเราพูดกับแฟนผมเหมือนกันแฟนผมก็บอกขี้โม้
ครับ
แต่เราไม่โม้แต่กลายว่าเราทำได้
ครับ ครับ
โอ้ยนี้แบบจริงๆนะชีวิตคู่นะอืมอืม
แต่หนูอ่ะ เชื่อเขามาตลอดนะเพราะว่าเขาพูดอะไรเขาทำได้หมด
อืมอืม ก็ทำได้หมด
ใช่พี่บีเป็นคนพูดอะไรแล้วทำได้หมดทุกอย่าง
คุณเหมือนผมมากเลยนะ
ครับ
เพื่อนผมแฟนผมก็จะพูดแบบผมจะพูดแบบคุณนั่นแหละ
ครับ
ผมจะพูดกับแฟนแล้วแฟนเขาจะเข้าใจแหละหลังๆแฟนผมจะเริ่มเชื่อผมทุกอย่าง
ครับ
ค่ะใช่ใช่
วันนี้นะฮะแบบอยากจะบอกว่าโหแบบได้อะไรแบบเยอะแยะเลยจริงๆแล้วกว่าจะมาเป็นพี่บีกับพี่โบนะ
ครับ
เคยเป็น
ผมคิดว่า
ก่อนที่จะมาเป็นพี่บีกับพี่โบก็เคยเป็นอีโบกับไอบีมาก่อน
อืม เออ
ใช่ครับ
ทุกคน
<laughs> ใช่
ผมก็เป็นบอยสติ๊กเกอร์ไอบอยบ้า
ครับ
ไอบอยสติ๊กเกอร์แม่งบ้าเจ้าของ
อืม
ครับ
ร้านแม่งจนทุกวันนี้แม่ง นะคนเรามัน
ค่ะ
ครับ
ก็อยากจะพูด
ใช่
อ่ะวันนี้นะฮะอยากจะมีอะไรแบบพูดกันแบบในซีนให้แบบน่ารักน่ารักแรงสร้างแรงกำลังใจให้ด้วยกันดีกว่าอ่ะให้น้องบี
ก็ ครับ
แต่พูดซึ้งๆไปเลยพี่วันนี้
5-6 ปีที่แล้วผมเคยพูดไว้ว่า
อยากทำอะไร เออ
ผมจะมี
อืม
ผมจะไม่ทำให้โบลำบาก
อ่า
แล้วผมจะมีรถ ให้โบนั่งมีรถยนต์ให้โบนั่ง
อ่า อ่าอ่า
ผมก็ทำได้แล้ว
แล้ววันนี้อยากจะมีอะไรให้เพิ่ม
ผมมีแล้วก็ผม
พูดไปเลยพี่
ก็ผมก็ขอเวลาอีก5
อยากจะ
ปีไม่ถึง5 ปีได้ ผมอยากจะมีบ้านหลังใหญ่ๆไว้
อืม
สักหลังหนึ่งใน
กี่ล้านกี่ล้าน
ก็ เอาไม่เยอะพี่
เอาไปเลย 20 ล้าน10ล้านพูดไปเลย
ขอ ประมาณนั้นพี่ประมาณ 10 ล้าน 20 ล้านอะไรประมาณเนี้ย
10 ล้าน อ่า
ผมจะมีผมอยากจะทำ
อยากทำให้ ใคร
ให้แฟนผม ให้น้องโบ
นะ
ใช่เพราะว่า
อืม
รักเขาอ่ะ
อืมตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
เขา ผม36 35 36
คุณทำได้อยู่แล้ว
ครับ
แล้วโบอะอยากจะขอบคุณหรืออยากจะให้กำลังใจเขายังไง
ก็ ก็ ก็ขอบคุณทุกอย่าง
อืม
แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเขาว่าเขาพูดอะไรเขาทำได้หมดเขาเป็นคนที่มุ่งมั่นมากใช่แล้วก็รักรักทุกวันแหละ
อืม มุ่งมั่น ผมเชื่อ อืม
ครับ
รักเชื่อใจแล้วก็
อืม
เชื่อมั่น
อืม
ครับ
อืม
น้ำตาไหลแบบ
แล้วพูดแล้วน้ำตาจะไหลนะ
โอ้ยเหี้ยกูซึ้งตามคือผมก็บอกว่าจริงๆแล้วชีวิตคู่อะผมแม่งไม่โคตรอินอยู่แล้วประสบการณ์จำไว้นะไม่มีใครมาดีก่อนหรอกมันก็จะอยู่ที่เดิมแต่ถ้าคุณเจออะไรแย่ๆแล้วเรายังจับมือกันไปด้วยกันนะนั่นแหละจะทำให้คุณโตขึ้น
น้ำตาแตก ครับ
ค่ะ
อย่างเช่นน้องบีกับน้องโบนะฮะ
ค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณมาก
ครับ
ขอบคุณ
สวัสดี
พี่บอย
เช่นกันค่ะพี่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่
โอ้โห
ขอบคุณครับบ๊ายบา
ะ
น้ำตาจะไหล
ย